C Sharp เก้า ออกมาพร้อมกับ dot net Framework ห้า ใช่ไหมครับ
ครับ
มันก็มีฟีเจอร์อันหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาที่ชื่อว่า Record เนอะ
อืม
เดิมเขาเขาเรียกว่าอะไรนะ Data Class หรืออะไรสักอย่าง
ครับ
ใช่ไหมครับ Data Class ป่ะ
เขาสรุปเป็นชื่อนี้ใช่ไหม record ใช่ไหม?
ใช่ สรุปว่าไอตัวไอตัวเอ่อ release community อะไรเนี่ย อาร์ ซี ที่ออกมาตัวล่าสุดเนี่ย
ครับ
มันมัน keyword มันเป็นเนี้ย มันเป็นคำว่า record เลย
มาใหม่เลย ทำใหม่เลย
ครับ แล้วก็ดูแล้วหน้าตาท่าทางอะไรมันก็เหมือนคลาสหมดเลยนะครับ
อืม อืม
แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเราเราสามารถนำมันเอ่อไปใช้แทนคลาสในกรณีที่ว่าเราต้องการที่จะสร้างเป็นแบบ Data Type ใหม่ขึ้นมา ซึ่งมีอะไรอยู่ข้างใน มีชุดข้อมูลอะไรอยู่ข้างใน
อืม
ยกตัวอย่างเช่นเราเอ่อเรามีคลาสชื่อ personal ใช่ไหมในนั้นก็มีชื่อนามสกุลวันเกิดอะไรเงี้ย เป็นข้อมูลของคนหนึ่งคนอะไรเงี้ย
อืม
แทนที่เราจะใช้คลาสเนี่ย เราไม่ใช้เราใช้ record แทน เพราะว่าเอ่อมันเล็กกว่ามัน lightweight
อืม ครับ
การเอาไปใช้ก็อาจจะสะดวกกว่า แล้วก็มันมันใส่อะไรต่างๆได้เหมือนคลาสเลยนะครับ อย่างเช่นใส่ใส่ field ใส่ property ใส่
ครับ อืม
ฟังก์ชันคือ method เอาไว้ข้างในอะไรเงี้ยครับได้ แล้วก็นอกจากมันเราจะใส่ property ให้กับมันได้แล้วเนี่ย เรายังสามารถนำไปนำมันไปใช้เป็น property ได้ด้วย
อืมครับ
ยกตัวอย่างในโค้ดอันเนี้ย เรามี record อยู่อันหนึ่งนะครับ
อืม
ในนั้นมี public field อยู่สองอันนะ sex กับ age นะ
ครับ
age เป็น int ส่วน sex เป็น enum gender นะครับ enum อันนี้นะ
ครับ
จากนั้นเนี่ยเราเราสร้างคลาสอันหนึ่งชื่อชื่อ person ในคลาส person เนี่ยเรามี property อยู่สองตัว name กับ informat
ครับ
property สองตัวเนี่ยเป็น property เต็มรูปแบบไม่ใช่เป็น auto property นะครับ ก็คือเรามี backing field ด้วย name กับ ความจริงมันน่าจะใช้ชื่อ
Info
informat เหมือนกันนะ แต่ว่าโอเค ช่างมัน
ครับ
ไอตัว name เนี่ยนะครับเป็น string นะ แล้วก็ in format เนี่ย เราใช้ไอตัวเนี้ย ตัว record เนี่ย
อืม อืม
info ตัวเนี้ยได้ แล้วก็เวลาเราไปใช้งานเนี่ยนะครับ ก็เหมือนกับการเขียนโค้ดตามปกติก็คือเรา เราสร้าง record ขึ้นมาก่อน เสร็จแล้วเราก็จับ record เนี่ย inf เนี่ยไปใส่ในคลาสสร้าง object อันหนึ่งที่เป็น class person ขึ้นมา
อืม
นี่ตัวอย่าง สุ่มเสี่ยงดีจังเลยค่ะ <chuckles>
ยังไงนะสุ่มเสี่ยงเหรอ
อืม <chuckles>
แต่ว่าไปแล้วเนี่ยมันก็คล้ายๆเอ่ออะไรนะ data data class หรืออะไรใน Kotlin ใช่ไหมแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าใน Kotlin เนี่ยมันมันใส่ฟังก์ชันหรือใส่อะไรเข้าไปในใน data class ได้ไหม แต่คิดว่าน่าจะได้อะ
อืม
เหมือนกัน
อืม
อาจารย์เทพมีอะไรเสริมไหมครับ
ตัว ตัว record เนี่ย มันจะมีลักษณะเฉพาะก็คือว่ามันมีความเป็น immutable คือเมื่อเมื่อสร้างขึ้นมาด้วยค่าใดแล้วเนี่ย init ขึ้นมาด้วยค่าใดแล้วจะเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้เลย มันดู มันก็ไม่เหมือน struct นะ มันก็มีความเป็นลักษณะเหมือนคลาสมากกว่า จะเป็นคลาสที่ immutable ใช่ไหมอาจารย์
เหรอ
อืมเหมือน
immutable คือเปลี่ยนค่าไม่ได้เหมือนกับ read only อะไรงั้นอย่างนั้นใช่ไหมครับ
เป็นคลาส ใช่ใช่
อืม
แล้วเอกลักษณ์อันหนึ่งที่ผมเนี่ยเห็นจากที่อาจารย์ขึ้น Windows Local เนี่ยครับ ก็คือมันมีตัว equality con อะไรเนี่ยมองไม่ชัดแต่ว่ามันช่วยในการ compare ได้ด้วย นั้นเวลาเรามี
อืม
object ที่เป็น info เนี่ย เราจะเรียก object ดีหรือเปล่าเนี่ย คงได้นะไอ้ object ของ record เนี่ยสองอันนะ แต่ข้างในมีค่า sex กับ age เนี่ย เหมือนกันเลย เราจะเอามา compare ว่ามันเท่ากัน มันจะมีตัว comparer ของมันอยู่ข้างใน ซึ่งซึ่งจะช่วยเหลือเราในเรื่องเนี้ย แต่ถ้าเกิดเราต้องโค้ดเองในเรื่องของการทำ compare เนี่ยจะจะเหนื่อยมาก ตรงนี้จุดนี้เป็นจุดที่ที่ที่ record จะมาช่วย
ไอการ compare ที่ว่าเนี่ย เป็นการ compare ค่าของ
ค่าข้างใน
ของ field ข้างในใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
อืม ใช่ ผมเห็นอาจารย์อะโพสต์เรื่องเกี่ยวกับ init init ผมว่าตรงนี้มันมันมามันมาเป็นสายของมันเลยนะ record นี่ก็
อืม
ก็เข้าใจว่าอาจารย์ช่วยช่วยดูโค้ดข้างล่างให้หมดนะเลื่อนให้ดูข้างล่างหน่อยโค้ดตอนที่อาจารย์สร้างตัวตัวแปรนะเนี่ยอาจารย์ new ปุ๊บต้อง assign ค่าเข้าไปเลยเนี่ย init init ให้มันเลยไอตัว info ก็เกิดมาด้วยค่านี้ แล้วมันก็จะเป็นค่าเนี้ยไปตลอดมันจะไม่เปลี่ยนเลย